ให้กำลังใจแอฟ ทักษอร ร่ำไห้กลางรายการเล่าข่าวหม่อมน้อยทั้งน้ำตาเผยอยากให้ทุกคนดูหนังเรื่องสุดท้ายของหม่อมนางเอกสาวแอฟ ทักษอรลูกศิษย์อีกหนึ่งคนของผู้กำกับชั้นครูหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลแอฟได้เล่าถึงการเสียชีวิตของหม่อมน้อยด้วยเสียงที่สั่นเครือว่าข่าวของวงการภาพยนตร์ไทยที่สูญเสียบรมครูอย่างหม่อมน้อยท่านได้เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อคืนนี้เรียกได้ว่าเป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของวงการภาพยนตร์ไทยเมื่อหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลผู้กำกับภาพยนตร์ชื่อดังเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งปอดในวัย 69 ปีค่ะเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ผู้กำกับโทรทัศน์และผู้กำกับละครเวทีซึ่งมีผลงานที่โดดเด่นแปลกใหม่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวซึ่งเป็นอีกหนึ่งคนที่ทรงคุณภาพของประเทศไทยแถมยังเป็นผู้เขียนบทเป็นอาจารย์สอนวิชากำกับการแสดงละครในระดับสากลผลงานภาพยนตร์ที่หม่อมน้อยได้รับรางวัลก็มีอย่างมากมายค่ะอย่างเช่นเพลิงพิศวาสในปี 2527 ช่างมันฉันไม่แคร์ปี 2529 ฉันผู้ชายนะยะปี 2530 และอีกมากมายหลายเรื่องท่านเป็นผู้กำกับภาพยนตร์โทรทัศน์และละครเวทีเป็นบรมครูที่มีคุณภาพมากๆเลยค่ะโดยผลงานชิ้นสุดท้ายของหม่อมน้อยก็คือ Six Character มายาพิศวงซึ่งหม่อมน้อยเป็นคนบอกเองว่านี่จะเป็นผลงานชิ้นสุดท้ายในชีวิตของหม่อมเมื่ออ่านมาถึงจุดนี้สาวแอฟเองนิ่งเงียบและไม่สามารถเล่าข่าวต่อได้และร้องไห้ออกมาพร้อมกับเผยว่าส่วนตัวแอฟรู้สึกว่าหม่อมรอดูผลงานตัวเองเมื่อวานก็เป็นวันที่ภาพยนตร์เข้าฉายวันแรกอยากให้ทุกคนได้ดูเหมือนเป็นแมสเสจสุดท้ายของหม่อมโดยคนในวงการบันเทิงทุกคนก็ออกมาแสดงความเสียใจกันอย่างมากมายทางทีมงานก็ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ